มื้อนี้ยายเอ๋กับพ่อใหญ่การมาตามที่ทางร้านเพิ่นนัดจ้าพี่น้อง พ่อใหญ่เลากำลังอั่นเลือกท่าอยู่จ้ะพี่น้องกำลังเลือกแว่นท่าเพิ่นเอิ้นไปวัดสายตาอยู่จ้ะก็คล้ายๆบ้านเราล่ะพี่น้องแว่นตาอยู่นี่ก็ได้เขาเจ้าก็สิมีหลายราคาหลายยี่ห้อให้เลือก อันนี้ร้อยสี่สิบเก้าเหรียญจ้ะพี่น้องสิประมาณเท่าใดล่ะ ประมาณสามพันกว่าบาทจ้ะ อันนี้แปดสิบเก้าเหรียญ อันนี้สามสิบเก้าเหรียญจ้ะ ประมาณบ่ถึงพันพี่น้องประมาณเจ็ดร้อยหกเจ็ดร้อยมีหลายราคาคือกันล่ะจ้ะกับบ้านเราก็ได้ คนก็หลายหลายหลายซุมื้อมื้อวานนี่มาคนก็หลายมื้อนี้ก็หลาย แต่ว่าเขาก็ได้คิวแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้านัดเรามามื้อนี้อันนี้สองร้อยกว่าสองร้อยกว่า อันนี้กรอบพลาสติกเทิงเลือกแว่นเทิงหมู่ก็โทรมาพ่อใหญ่ก็ได้ก็เลยเทิงเว้าโทรศัพท์นำหมู่แว่นตัวนี้คืองามแท้จ้ะพี่น้อง สี rose gold สี rose gold อย่าว่าเด้อยายเอ๋รู้เบิดเดะเกี่ยวกับแว่นตานี่เพราะว่าสมัยอั่นยายเอ๋อั่นคบกับพ่อใหญ่ใหม่ใหม่ยายเอ๋เฮ็ดงานร้านแว่นเนาะพี่น้องเฮ็ดงานอยู่ร้านแว่นท็อปเจริญแหมจ้ะยายเอ๋เฮ็ดงานตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ดปีพี่น้องยายเอ๋เฮ็ดงานมาทั้งหมดยี่สิบสามปียายเอ๋เพิ่งออกจากงานได้ประมาณสามปีจ้ะสามปีสี่ปีนี่ล่ะมาอยู่นำพ่อใหญ่อยู่ออสเตรเลียไปไปมามายายเอ๋ก็เลยได้ออกจากงานจ้ะยายเอ๋ก็เลยรู้จักเบิดเดะแว่นน่ะรู้จักเลนส์พร้อมแม่นว่าไปเปิดร้านแว่นเดี๋ยวนี้ยายเอ๋ก็เปิดก็เฮ็ดได้เดะจ้ะเพราะว่ายายเอ๋รู้จักเบิดรู้จักฮอดเลนส์ฮอดกรอบ วิธีการประกอบแว่นยายเอ๋ก็เฮ็ดเป็นหือ
I want to continue.
อ่าอ่า They call you They call you already?
No, in five minutes.
อ๋อพ่อใหญ่ว่าอั่นเขาเจ้าสิเอิ้นข้อยอีกห้านาทีนี่เด้พะนะ <laughs> ยายเอ๋ก็คาเบิ่งอยู่เนาะ
Great shirt. How's your day today?
อัน ห้องวัดสายตาเขาเจ้าสิแบ่งเป็นห้องเป็นห้องจ้ะพี่น้อง เป็นห้องแบบขนาดกระทัดรัดจ้ะ ก็สิมีเป็นหมอเป็นหยังเขาเจ้ารับผิดชอบแต่ละห้องละห้อง ยายเอ๋นั่งท่าพ่อใหญ่อยู่ด้านหน้าจ้ะเพราะว่าอั่น มันห้องแคบๆนึงแหมพี่น้องเข้าไปสองคนก็สิบ่ได้ดอก อันนี้ก็สิเป็นคล้ายๆกล่องรับบริจาคแว่นเก่าที่เราบ่ได้ใช้แล้วนะจ้ะพี่น้อง ผู้ใดบ่ได้ใช้แล้วเพิ่นก็เอามาหย่อนลงกล่องนี้จ้ะไว้สำหรับส่งต่อให้คนอื่นจ้ะ พ่อใหญ่เลาอั่นวัดสายตาแล้วแล้วจ้าพี่น้องบัดนี้อั่น เลาเลยมาอั่นเฮ็ดธุระอยู่อั่นบริษัทอั่น insurance จ้ะบริษัทประกัน ช่วงที่ยายเอ๋รอยายเอ๋ก็เลยอั่นมายืนเบิ่ง อั่น อิหยังเขาเอิ้นจิวเวลรี่ เพราะว่ามันสิอยู่ตรงข้ามกันกับอั่น insurance ที่พ่อใหญ่เลาอั่นเฮ็ดธุระจ้ะ งามงามพี่น้อง อันนี้เป็นเพชร งามดีจ้ะพี่น้อง ก็มีหลายราคาจ้ะ อันนี้สามพันกว่าบาท ส่วนมากทองอั่นฝรั่งเขาเจ้าสิเป็นทองเก้าเคทองสิบแปดเคจ้ะพี่น้องก็ถือว่าเป็นทองคือกันเด้จ้ะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ทองมันสิน้อยกว่าอันทองบ้านเรา ถ้าทองเก้าเคก็สิคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ทองก็สิประมาณสามสิบเจ็ดสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์จ้ะ วงนี้สวยนะ เพชรสวยๆจ้ะพี่น้อง แต่ว่ายายเอ๋มีสองวงแล้ว ราคาก็บ่บ่สูงปานใดดอกพี่น้องพอจับต้องได้อยู่จ้ะ เพชรมันก็สิมีเทิงอั่น อั่นเพชรธรรมชาติแล้วก็เพชรห้องแล็บเด้อพี่น้องถ้าเพชรแล็บเพชรห้องแล็บสิบ่แพงส่ำเพชรธรรมชาติจ้ะ อันนี้จะเป็นเงินจ้ะพี่น้อง เงินก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง อันนี้จะเป็นสร้อยข้อมือเงินจ้ะ ปีที่แล้วพ่อใหญ่อันก็ซื้อตุ้มหูเงินให้อันเด็กน้อยผู้ละคู่จ้ะพี่น้องให้ลูกยายเอ๋น่ะจ้ะผู้ละคู่ กะคู่ละหกร้อยเจ็ดร้อยบาทไทยอยู่จ้ะ แต่ว่าเด็กน้อยเฮ็ดเสียพี่น้องอันขาล็อกข้างหลังมันน่ะหายจ้ะ สร้อยข้อมือเงินก็งามเด้พี่น้องน่ารักน่ารักกระจุกกระจิก อันนี้ยี่สิบเหรียญนี่ ยี่สิบเหรียญก็ประมาณสี่ร้อยสี่ร้อยกว่าบาทจ้ะ สวยอยู่พี่น้อง สร้อยข้อมือเงิน น่ารักไหมจ้ะ น่ารักกระจุ้มกระจิ้ม ย่างผ่านร้านขนมปังพี่น้องยายเอ๋แวะเบิ่งก่อนจ้ะคือทรงเป็นตาแซ่บแท้จ้ะพี่น้องพี่น้องว่าบ่จ้ะ พ่อใหญ่ก็วัดสายตาเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องเฮ็ดธุระเรียบร้อยแล้ว สายตาพ่อใหญ่บ่เปลี่ยนจ้าสายตาส่ำเก่า อันพ่อใหญ่เลาก็เลยว่าคันซั้นเลาก็สิใส่แว่นตัวเก่าไปจ้าเลามีแว่นหลายตัวคักจ้าพ่อใหญ่นั่นเลาไปตัดอยู่เมืองไทยก็มี ตัดอยู่นี่ก็มีเลาก็เลยว่าคันสายตาเลาบ่เปลี่ยนเลาก็เลาก็สิใส่แว่นอันเก่าจ้า ก็เลยบ่ได้อันเสียเงินซื้อแว่นใหม่จ้อยจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณหลายๆจ้าพี่น้องที่รับชมคลิปของยายเอ๋จ้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า